พามาชมป่าพี่น้องวันนี้สวัสดีนะคะ พี่น้องชาว YouTube เพื่อนพันธมิตรทั้งหลาย วันนี้พามาเลาะเห็ด โอ้ยเหนื่อยเดิน เดินวนรอบป่าแล้วเหนื่อยหอบเลย นะมารู้จักเห็ด Korvatsieni นะคะ เห็ดหูหนู เราเรียกเองว่าเห็ดหูหนูฟินแลนด์นะ เจอและเดินไปตั้งไกลมาอยู่ตรง หน้าบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย ลักษณะเห็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง นี่เขาจะขึ้นแบบนี้กำลังอ่อนๆกำลังอร่อยเลยเนี่ยอย่างเงี้ยหวาน เนาะค่ะเต็มเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ เนี่ยจ้ะ ดอกนี่กำลังสวยเลย ถ้าเขาขึ้นใหม่เขาจะดำสวยแบบนี้เลยนะ เยอะ น่าจะได้อยู่นะถังหนึ่งเนี่ย นี่ค่ะ มันคล้ายๆกับสมองคนนี่แหละ สมองงัวเขาเรียก เยอะนะพี่น้อง ดูสิ เนี่ยมันซ่อนอยู่อย่างเงี้ย แม่นเหมือดได้พุ่นน่ะ ดำๆน่ะตะโมเตเมะอยู่น่ะ แม่นเหมือดเห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดหูหนู หลายคักพี่น้องเอ้ยมองนี่ เดี๋ยวสิได้ลงมือเก็บพุ่นน่ะเบิ่งมันขึ้นดำคือมึมอยู่ แม่นเหมือดโอ้ย ตายอยากให้เบิ่ง พุ่น แม่นเหมือด กำลังขึ้นโอ้ยตายแล้ว หนาวอยู่นะ แต่ว่าก็จะได้ไปเลาะป่าแล้วเพราะว่าเห็ดมันขึ้นแล้ว พี่น้องจ๋า นี่เลย นี่เลย หัวเห็ดก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็ย่างไปบอกไก่ออก พอแล้วนี่ มันจะขึ้นอยู่น้ำทรายเด้อพี่น้องอันนี้ต้องปัดทรายออกดีๆเป็นเห็ดพิษเด้อค่ะถ้าว่ากินได้ แมนเมดผุน อ๋ออยู่ตรงนี้เอง มันอยู่ที่ชุ่มๆอ้ายพี่น้องเอ๋ยว่าอยากจะเศษ สองถังมองนี่น่าจะใช่ ใช่หมดเลยนะดำๆนู่นน่ะ เยอะมาก อันนี้เขาตัดต้นใหม่ใหม่ เห็ดมันก็เลยขึ้น เบิ่งพุ่นนะโอ้ยบ่อยากสิเศษเห็ดเด้เนี่ยเห็ด เห็ดเด้นี่เห็ดพี่น้องเอ๋ย เจ้าเบิ่งพุ่น บ่แม่นธรรมดาเด้อ สิได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเลาะตัวนี้ เบิ่งพุ่นน่ะมันหลีน้ำยุงเสียเป็นแพอยู่ พุ่นน่ะ เป็นแพอยู่ แม่นเมิดนี่ นี่โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ เธอสวยมากเลยเนี่ยดอกใหญ่มากเลยพี่น้องเอ๋ย เนี่ย มันขึ้นอยู่กับทราย สวยงาม สวยงาม แม่นค่ะ แค่นี้โอ้ยตายละ ใช่หมดเลยนะ พี่น้องเอ๋ยดำๆนะตุมุติมิอยู่นะเนี่ย โอ้ยตายละ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนมันหลายคักหลายแน่พี่น้อง สิมาถ่ายเล่นๆบ่ได้ดอก เดี๋ยวเก็บก่อน เบิ่งกันยาวๆไปเลย งวดนี้ ขออนุญาตย่างนิดนึง เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้หม่องนี้ ตั้งได้บ่ บ่แน่ใจ เดี๋ยวเด้อพี่น้องขออนุญาตหาหม่องตั้งกล้องให้ซุมเจ้าได้เบิ่งข้อยเก็บเห็ดนำ โอ้ กล้องก็บ่ได้